ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าเสื้อม้าลายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมึงจะหายากขนาดนี้ ก็ว่าจะแจกเสื้อตัวนี้ในของขวัญวันปีใหม่นะครับ รอช่วงธันวาคมเลยนะ ก็ฝากกดไลค์วิดีโอคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เสื้อตัวนี้หรือว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้หมายถึง เจ็ดไลค์พอ แล้วก็ฝากกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่อง ArmMear ด้วย เดี๋ยววันไป live score คู่แมนยูกับอาร์เซนอลเดี๋ยวใส่เสื้อตัวนี้ไป ห้อยป้ายไปด้วย อุปาเมกาโน่แค่ เจ็ดแสน ปอนด์มึงยังไม่ยอมจ่ายเออใช่ป่ะ ความคิดเห็นขำๆของผมคือที่โอเล่ไม่เอาวานเดอร์เบกลง เพราะไม่อยากเปิดเผยทักษะให้ทีมอื่นรู้ความสามารถของวานเดอร์บิก <laughs> ตกลงจะเบกหรือจะบิ๊กเนี่ย เป็นไปได้ วัยรุ่นกองหลังมนุษย์เยือกแข็งครับ <laughs> สวัสดีวัยรุ่นทหารติดตามครับ มันอยู่ที่จะเจอทีมไหนมากกว่า สวัสดีวัยรุ่นที่ติดตาม ArmMear เกมจอก ผมชอบดูคลิปเกมของพี่ครับฟีฟ่าไม่ชอบฟังพี่บ่นมันเครียด <laughs> ได้เลยครับน้อง พี่จะ cast ฟีฟ่าไหมดูเรื่อยๆ ก็วันนี้นอกจากคลิปอ่านข่าวตอนเช้าก็มีคลิปฟีฟ่าออนไลน์สี่ลงตอนเย็นนะครับผม ดูคลิปหลังเกมเลยครับชอบมาก สวัสดีวัยรุ่นบ่าวแก่ครับ สวัสดีพี่อาร์มอาหารเช้าอร่อยมากนะแฮชแท็กพาออกสื่อหน่อยจัดไปครับน้อง สวัสดีวัยรุ่นสงสารฟานเดอร์บีกข่าวแรกนะครับบีเซนเต้ลิซาราซูครับอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลก แนะนำให้อองตวนกิสมันครับย้ายออกจากบาร์เซโลนาอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ArmMear กิสมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแมนยูเนี่ยอยากอ่านเฉยๆครับลูกหลัก ArmMear กิสมันเนี่ยย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมบาร์เซโลนานะครับผมเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่แล้วครับด้วยการฉีกสัญญานะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรโคตรแพงเลยครับผม เพื่อค่าตัวเท่ากับเจดอนซานโชนะเขาย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วยความฝันในการลงเล่นร่วมกับเลโอเนลเมสซี่แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนนี้ก็ไม่ได้มีเคมีเข้ากันเลย เขาหาตำแหน่งของตัวเองไม่ได้เขาดูสับสนการลงเล่นกับบาร์เซโลนาผมคิดว่ามันอาจจะมาถึงทางตันแล้ว มันเป็นวิกฤตเรื่องความมั่นใจ เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องเลือกนะในสิ่งที่มันควรที่จะเป็นไปได้ อย่าลังเลที่จะย้ายทีมหาว่าคุณเนี่ยไม่สามารถหาตำแหน่งให้กับตัวเองได้ นี่มันผ่านมาสิบแปดเดือนแล้วนะไม่ใช่แค่สองเดือนเท่านั้นณเวลานี้ผมเป็นห่วงอองตวนกิสมันจริงๆนี่คือบทให้สัมภาษณ์ของลิซาลาซูนะครับที่เป็นอดีตแบ็กซ้ายนะทีมชาติฝรั่งเศสครับก็เป็นรุ่นพี่นั่นเองนะฮะ กิสมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมตามดูฟอร์มนะครับการเล่นให้กับบาร์เซโลนาบ่อยมาก ด้วยความที่เราเป็นติ่งนะชื่นชอบมากๆแล้วก็ช่วงที่มีข่าวกับแมนยูหนักๆเคยอยากให้ย้ายมาจริงๆนะครับกิสมันเนี่ย แต่พอดีว่าตอนนั้นเรายังไม่มีบูโน่แฟนเดสไง แต่พอได้บูโน่มาผมก็ไม่เอาแล้วกิสมันครับมันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วแล้วก็อายุเนี่ยเยอะแถมค่าเหนื่อย top ห้าของโลกครับกิสมันได้ค่าเหนื่อยเยอะมาก ถ้าจะย้ายทีมเนี่ยจะต้องหาทีมที่สามารถแบกรับค่าเหนื่อยของกริสมันได้ แต่ผมเชื่อว่าราคาน่าจะไม่ถูกแน่ๆ หากว่าบาร์เซโลนาจะปล่อยตัวพี่อ๋องออกไปจากทีม จะขายแบบขาดทุนเหรอครับบาร์เซโลนาข่าวต่อไปครับมากันที่มาโกฟานบัตเทนอดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติฮอลแลนด์ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะแต่ฟีฟ่าออนไลน์สี่ตอนนี้ไม่มีแล้วเชื่อว่าดอนนี่ฟานเดอเบคครับรุ่นน้อง จะเสียใจอย่างยิ่ง ในการตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ด ฟานเดอเบคนะครับผมเป็นตัวสำรองนะแล้วก็ยังไม่สามารถประเดิมสนามครับเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนาบัตเทนกล่าวว่าเมื่อคุณเป็นนักเตะที่เก่งคุณก็ย่อมอยากลงเล่นทุกสัปดาห์อยากลงเล่นทุกเกมอยากยิงประตู แต่สำหรับนักเตะอย่างดอนนี่ การได้ลงเล่นแค่ หกถึงเจ็ด นัดในปีเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างยิ่งเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว นารู้ได้ไงครับว่าฟานเดอเบกจะได้ลงเล่นแค่ หกถึงเจ็ด เกม ถ้าลงเล่นจำนวนนัดแค่นั้นจริงๆนะ หกเจ็ด เกมเนี่ยอ่ะเป็นตัวจริงแล้วกันแค่ หกเจ็ด เกมผมจะบ่นโอเล่ด้วย นารู้ได้ไงวะเนี่ยเป็นหมอดูปะเนี่ย อ่านข่าวต่อนะ ถ้าได้ลงเล่น หกถึงเจ็ด นัดต่อปีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างยิ่งเลยมันจะส่งผลกระทบต่อจังหวะการเล่นในเกมของคุณผมรู้ดีว่าณเวลานี้ฟานเดอร์เบกกำลังรับเงินที่มากขึ้นกว่าตอนที่เล่นให้กับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม แต่อย่างไรก็ตามหากว่าคุณอยากเป็นนักเตะระดับท็อปคุณต้องเป็นคนสำคัญแล้วก็มองหาโอกาสในการลงสนามตอนที่เซ็นสัญญาให้กับสโมสรใหม่ณเวลานี้ดอนนี่เนี่ย นายต้องรอคอยโอกาสที่ดีกว่านี้ในการเซ็นสัญญากับสโมสรอื่นนะในขณะที่พี่ติ๊กครับออกมาเคลียร์เรื่องที่เขาเนี่ยพูดเกี่ยวกับดอนนี่ฟานเดอร์เบกในรายการของ Sky Sport นะครับ เอฟล่ากล่าวว่า ฮัลโหลหวัดดีวัยรุ่น หวัดดีแฟนแมนยูไนเต็ดที่รักของผม เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผมได้แสดงความคิดเห็นนะ ในช่องรายการของ Sky Sport โดยผมบอกว่าทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้ต้องการดอนนี่ฟานเดอร์เบกโอเคโอเคผู้คนเนี่ยอาจจะต้องเข้าใจในทีวีนะว่าเราต้องเข้าประเด็นทันที มันไม่มีเวลาเนี่ยให้คุณมานั่งอธิบาย ผมอาจที่จะพูดถึงเรื่องนี้ไม่เคลียร์สักเท่าไหร่จึงขอใช้พื้นที่สื่อนี้มาอธิบายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อผมบอกว่าทางแมนยูไม่ได้ต้องการตัวฟานเดอร์เบกผมขอยกตัวอย่างนะเฟร็ดแม็กโทมิเนเมื่อเราต้องลงเล่นเกมใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องใช้พละกำลังในการเล่นแดนกลางมี energy มี compact ต้องวิ่งไปทุกที่ต้องวิ่งให้มากกว่าเขาซึ่งแน่นอนว่าณเวลานี้ เฟร็ดกับแม็กโทมิเนมอบสิ่งนี้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกดีกว่าพอป็อกบาหรือไม่ ไม่ แต่ว่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่แตกต่างกันไหม ก็นั่นแหละ เขาจะดีกว่าบรูโน่แฟร์นันเดสหรือเปล่า ณ เวลานี้ผมยังบอกไม่ได้นะ แต่เขาเป็นผู้เล่นที่ดี การเล่นของเขาที่อาแจ็กเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเห็นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะผู้เล่นแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป แต่เรามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือแมนยูไนเต็ดเริ่มต้นซีซั่นนี้ไปแล้วกี่เกม และดอนนี่ฟานเดอร์เบกได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกี่เกม มันจึงเป็นเหตุผลที่บอกว่าเราไม่ได้ต้องการตัวเขา เพราะเขาไม่ใช่ปัญหาเร่งด่วน แต่แน่นอนว่า หากว่าคุณต้องการลุ้นแชมป์ คุณต้องการขุมกำลัง คุณต้องการเพิ่มอ่าสล็อตไอ squad depth คุณต้องการคว้าแชมป์ เราต้องการมีผู้เล่นบางคนบางตำแหน่งในมานั่งสำรอง และนั่นคือที่ที่เขาอยู่ณเวลานี้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อย happy กับเรื่องนั้น ผมรู้สึกสงสารตัวฟานเดอร์เบก แต่เมื่อคุณเซ็นสัญญากับทีม ค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ คุณคาดหวังที่จะได้ลงเล่นมากกว่านี้ แต่สุดท้ายแล้วผมยังเชื่อใจในตัวโอเล่กุน่าโซชา ทุกคนใจเย็นเข้าไว้ เขาจะได้รับโอกาสของเขา และเขาจะได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสมควรได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าบิดเบือนคำพูดของผมเลย เมื่อผมบอกว่าเราไม่ได้ต้องการตัวเขา มันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เขาไม่ใช่ปัญหาเร่งด่วน ทุกคนครับ ตอนเราลงตลาด เราตั้งเป้าหมายไว้ตำแหน่งไหน ใครรู้บ้าง อ่ะ ผมให้ทุกคนช่วยกันทำมาหากินนะฮะ ตำแหน่งไหน ให้เวลา ห้า วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปีกขวา แต่สุดท้ายแล้วคือเราได้ใครมาครับ เราได้ฟาคุนโดเปลิสตี้มา เราได้อามัดเดียโลตาวเล่มา ฟาคุนโดณเวลานี้ยังเล่นให้กับทีมเยาวชน ทีมพวก ยู ยี่สิบสาม อยู่ใช่ไหมล่าสุดอะน่า ยู ยี่สิบสาม แหละถ้าเกิดจำผิดขออภัยนะครับ ในขณะที่อามัดเดียโลตาวเล่เป็นดาวรุ่งเหมือนกันจะมาในช่วงมกราคม อันนี้คือการเสริมทัพที่ตรงจุดเหรอ ณ เวลานี้เราเอาใครไปเล่นปีกขวาบ้างครับ เราเอามาต้าไปเล่น มาต้าโอเคอาจจะแทนได้ในบางนัด แต่เขาก็ไม่ใช่ตัวรุกฝั่งขวาธรรมชาติ ไอ้ท้ายเกมเจอเชลซี ผมเห็นเอาบูโน่ไปเล่นฝั่งขวา work ไหม ไม่ work ผมไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องส่งแดเนียลเจมส์ลง แต่ถ้าโอเล่ยืนยันว่าเมสันกรีนวูด เอดิสันคาวนี่ ความฟิตยังไม่พอ ก็น่าจะตามนั้นแหละ โอเคก็ส่งแดเนียลเจมส์ลง ถ้าเกิดเล่นไม่ดีโอเล่ก็รับไป แต่ว่าคนที่บอกว่าทำไมเราไม่เอาฟานเดอร์เบกไปเล่นแทนตำแหน่งแดเนียลเจมส์ไปเล่นตัวลูกฝั่งซ้าย เพราะว่ามาเซียติดโทษแบนอะขยับแรดฟอร์ดไปเล่นหน้า คือฟานเดอร์เบกเนี่ยเล่นตรงกลางนะครับ สมมุติว่าส่งฟานเดอร์เบกไปเล่นตำแหน่งปีกซ้ายตามที่บางคนบอก สมมุติว่าเล่นดี เฮ้ยฟานเดอเบกนี่จริงๆแล้วเนี่ยเล่นปีกซ้ายได้นี่ว่าเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายได้ แต่ถ้าเกิดเล่นไม่ดี โหเล่นแม่งบ้าว่ะ เลอะเทอะ ฟานเดอเบกเล่นเบอร์สิบ ฟานเดอเบกเล่นเบอร์แปด ทำไมถึงจับไปเล่นปีกซ้ายวะ แม่งกูไม่ใช่โค้ชกูยังรู้เลย นักเตะเล่นตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดจะเล่นดีได้ยังไงเขาเล่นตรงกลาง เห็นป่ะ <laughs> เฮ้ย เกมเจอเชลซีเนี่ยผมเห็นด้วยนะกับการส่งเฟสกับอ่าแม็กโทมิเนลงไปนะครับผมก็อธิบายรอบที่ สิบแปดร้อยล้าน แล้วก็ยังมีคนมาถามตลอดรวมกระทั่งเรื่องที่ทำไมอเล็กเตเลสถึงไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับฟานเดอเบกซื้อมาเนี่ยตำแหน่งมันทับกับบรูโน่จริงๆคือบรูโน่ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นไข้ได้ลงเล่นอยู่แล้วในขณะที่แดนกลางตอนนี้เฟสกับแม็กโทมิเนก็ยังเล่นดีอยู่ครับทั้งสองคนนี้ยังเหมาะแก่การเจอทีมใหญ่ ก็ยังต้องให้เล่นตัวจริงอยู่ในขณะที่อ่ะไปเล่นปีกซ้ายไปเล่นปีกขวามันไม่ใช่ตำแหน่งของฟานเดอเบกถ้าเกิดคุณยัดฟานเดอเบกไปเล่นตรงนั้นแล้วเกิดทำผลงานได้ไม่ดีก็โดนด่าคือเอาง่าย โดนด่าอยู่ดี คือผมไม่ได้ save โอเล่นะแต่ผมแค่มองหาถึงเหตุผลว่าทำไมฟานเดอเบกถึงไม่ได้ลงเล่นในเกมเจอเชลซีในเกมเจอปารีสแต่อย่างบางเกมต่อจากนี้ถ้าเกิดฟานเดอเบกยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอีก ผมก็จะตั้งคำถามถึงโอเล่กุน่าโซชาว่า เฮ้ยไม่ใช้หน่อยเหรอตัวนักเตะอย่างบรูโน่เนี่ยอย่างแม็กโทมิเนอย่างเฟสเนี่ย ถ้าเกิดให้ลงเล่นติดๆกันเนี่ยจะกรอบนะ ต้อง rotation บ้าง ข่าวต่อไปนะครับมากันที่สื่อเดอะซุยทุยเดอะซันกันบ้างนะฮะก่อเรื่องอีกแล้วไปออกข่าวนะครับว่าพอป็อกบาเนี่ยตัดสินใจครับที่จะอำลาทีมชาติ หลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์นะครับผม ของประธานาธิบดีของฝรั่งเศสครับที่กล่าวหาชาวอิสลามนะว่าเป็นแหล่งของกลุ่มก่อการร้าย สื่อเดอะซันนะครับแหมเดอะซันก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเทียโลนะของเรื่องข่าวตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็เรื่องเฮ้ยแต่เรื่องพวกนี้นี่ปกติแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่า เออแต่มันไม่ใช่เรื่องเฉาๆนี่เนาะ แสดงว่าไม่แม่นนะครับ เรื่องการเมือง <laughs> เป็นเทียโลเหมือนเดิมเดอะซันเอาอีกแล้วพอป็อกบาโพสต์อินสตาแกรมครับพร้อมกับแคปภาพยืนยันว่ามันเป็น fake news ทุกคนข่าวจากเดอะซันที่เกี่ยวกับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังถูกเผยแพร่ณเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผมคิด หรือเรื่องที่ผมพูดออกไปเลยผมตกใจโมโหช็อกแล้วก็ผิดหวัง สำนักข่าวบางรายที่ใช้ผมเพื่อพาดหัวข่าว fake news เหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนของชาวฝรั่งเศสณเวลานี้ แล้วก็มันถูกตีใส่ไข่เพิ่มทีมชาติฝรั่งเศสเข้าไปด้วยผมมั่นใจแล้วก็ขอสัญญาเลยว่าจะขอดำเนินการทางกฎหมายต่อสำนักพิมพ์และผู้ที่เผยแพร่ข่าวปลอมนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสงสารพอปอกปาจริง เรื่องราวดีๆในสนามแล้วก็นอกสนามไม่ค่อยที่จะมีคนเขียนถึงป็อกบาเท่าไหร่ อย่างเช่นเรื่องที่ป็อกบาเนี่ยช่วยคาวนี่ในการปรับตัวนะครับ อย่างเช่นตอนที่คาวนี่จะลงสนามนะครับก็ได้มีการช่วยแปลนะ คำพูดของโอเลกุน่าโซชาเพราะว่าพอป็อกบาเนี่ยพูดได้หลายภาษาครับพูดได้หมดเลยนะ สี่ห้า ภาษา เพราะว่าคราวนี่เผื่อว่าฟังโซชาไม่เข้าใจไงเออเฮ้ยโซชาพูดประโยคนี้ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ป็อกบาก็ช่วยแปล ตามรูปเลยช่วยเป็นแบบว่าล่ามให้ ไม่ค่อยมีใครนำเสนอข่าวนี้มึงชอบรายงานข่าวเรื่องของตัดผมอ่านอ่าน ชอบรายงานข่าวเรื่องเต้นโย่ บีนส์บีนส์บีนเอาผิดคนดีกว่าข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมมากันที่ topic หลัก เรื่องของเจดอนซานโชกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ทั้งซานโชทั้งฮาแลนด์ดอร์ทมุนด์ไม่ถูกใจสิ่งนี้เอ้ยหรือว่าถูกใจวะทวิตเตอร์ของลอรี่วิดเวลครับนักข่าว tier สามระบุว่า เจดอนซานโชจะยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเป็นรักแรกแล้วก็รักเดียวของโอเลกุน่าโซชาถึงแม้ว่า เอดิสันคาวนี่จะสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดอยู่ณเวลานี้ก็ตามแหล่งข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามเซ็นสัญญาเจดอนซานโช ในซัมเมอร์หน้าครับโปรเจกต์ number seven จะยังคงมีอยู่ นี่คือ Twitter ของลอรี่วิดเวลนะครับเรื่องของซานโชหลังจากนั้นครับก็ทวิตเรื่องของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อีก เออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับต้นๆของ list รายชื่อของโซชาเช่นเดียวกันในตำแหน่งกองหน้าระยะยาวย้ำว่ากองหน้าระยะยาว เรื่องราวระหว่างโซชากับฮาแลนด์จะยังคงมีอยู่นะสำหรับอดีตลูกทีมของเขาถึงแม้ว่าการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับมิโนไลโอล่าจะสิ้นสุดลงเมื่อปีที่แล้วก็ตาม มาวิเคราะห์ข่าวเรื่องของซานโชกับฮาแลนด์นะครับ ซานโชเนี่ย วัตเก้บอกว่า ไม่มีปัญหานะสำหรับการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สโมสรอื่นยังคงเปิดกว้างอยู่ในช่วงตลาดรอบหน้าค่าตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเหมือนเดิม ถ้าใครจะมาซื้อซานโชต้องราคานี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก <laughs> ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ยิ่งช่วงไวรัสแบบนี้ทุกสโมสรเจ็บหนักกันหมดเอาง่ายๆครับมึงกะไม่ขายแหละ หนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์โอ้โหแม่งโคตรแพงเลยครับแพงมากครับท่านผู้ชม ดูอย่างบาร์เซโลนาครับโดนเอฟเฟกไปเท่าไหร่ครับเรื่องของกรีซมันรวมถึงอาอุสมานเดเบเล่ด้วยนะครับ เรอัลมาดริดก็เจ็บจุกเลยครับเรื่องของเอเดนอาซาถึงแมนยูไนเต็ดจะยังไม่เคยเซ็นสัญญานักเตะที่มีราคาค่าตัวเกินร้อยล้านเลยนะครับมาสุดก็พอปอกบาแต่ตลาดรอบที่ผ่านมาจากไวรัสทำให้เราไม่สามารถที่จะปิดดีลซานโชได้หรือแม้กระทั่งอุสมานเดเบเล่นะครับเดเบเล่คือแมนยูไนเต็ดเนี่ย ตังค์ไม่ถึง <laughs> เอาตรงๆครับ อยากจะยืม แต่บาร์ซ่าเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งอยากขายขาด เฮ้ยยืมมันไม่เอา สรุปเลยคือดิวก็ล่มไปนะฮะ แล้วก็ไปเอาอามัดเดียโลตาเล่มาไปเอาฟาคุนโดมา ไปให้สเกลช่วย เฮ้ยพลิกไฟล์หน่อยดิมีนักเตะคนไหนที่ตำแหน่งปีกขวาที่เราสามารถดึงตัวมาให้ได้ณเวลานี้ในช่วงวันสุดท้าย ทำงานกันแบบโลกๆผู้มึงไงเอสไอควายเผือก การจะทุ่มซื้อนักเตะที่ราคาค่าตัวเกินร้อยล้านผมมองว่ามันเป็นเรื่องยากนะ เพราะฉะนั้นถ้าซานโช วอตเก้ยังคงยืนยันว่าตัวเลขนี้นะ ยาก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าปีนี้ฟอร์มไม่ดีโหไม่อยากไปแช่งเลยว่ะ ถ้าเกิดปีนี้ฟอร์มไม่ดีนะครับ อาจจะลดค่าตัวลงมา ในขณะที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ผมมองว่าโอกาสในการที่จะซื้อมีมากกว่าซานโชซะด้วยซ้ำครับฮาแลนด์เนี่ยมีค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร อยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ปีหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด หากว่าดอร์ทมุนด์อยากจะขายเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ น่าจะไม่สามารถที่จะโก่งราคาค่าตัวได้มาก สมมุติตั้งค่าตัวของซานโชไว้ หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ถูกป่ะ อ่ะตั้งค่าตัวของฮาแลนด์ไว้ หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์เลย เท่าซานโชเลย เออเท่ากันเลยสองคนนี้ คุณคิดว่าปีหน้าจะมีทีมไหนสามารถมาซื้อตัวนักเตะสองคนนี้ ได้บ้างครับ ไอราคาค่าตัวเท่านี้กับเศรษฐกิจแบบเนี้ยในขณะเดียวกันครับหากว่าดอร์ทมุนด์ไม่สามารถที่จะขายฮาแลนด์ได้ในปีหน้า จะต้องเสียฮาแลนด์ค่อนข้างชัวร์ครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะ เพราะถ้าเกิดเราขนเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ไปมอบให้กับดอร์ทมุนด์ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะโดนค่าฉีกสัญญาไง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าสโมสรอื่น ไม่ว่าจะเป็นมาดริดไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลเชลซี จะสามารถเข้าคุยครับกับตัวนักเตะได้ทันทีโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นนะครับดอร์ทมุนด์ไม่น่าที่จะโกงราคาค่าตัวของฮาแลนด์แพงมากจนเกินไปจนไม่มีทีมซื้อ และทุกคนล่ะครับ อยากได้ซานโชหรืออยากได้ฮาแลนด์ ใครอยากได้ซานโชพิมพ์เลขเจ็ดมา ใครอยากได้ฮาแลนด์พิมพ์เลขเก้ามา ส่วนตัวผมนะ ผมชอบฮาแลนด์มากกว่าซานโชอีก <laughs> จริงๆครับ ตอนที่มีข่าวว่าจะเซ็นมาเนี่ย ก่อนจะไปดอร์ทมุนด์ผมคิดว่าได้นะ จริงๆ พอเปิดตัวให้กับดอร์ทมุนด์ผมตกใจเลย เฮ้ย ตกลงมึงพลาดจริงอะ่ะ ก็มารู้ทีหลังนะครับว่าไลโอล่าอยากให้มีค่าฉีกสัญญา ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่อง ArmMear ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ